โอ้โหหล่อที่ผ่านเลยอันนี้มันฝึกเหรอวะหรือยังไงวะโหมด ฝึกฝนพร้อมใช้แล้วฝึกตอนนี้ เริ่มไลฟ์คืออะไรวะ จากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปักต้องดูนี่ด้วยขอต้องคอยดูเนี่ยเดี๋ยวหน้าแม่งหลุดเฟรม
อืม ได้เนี่ยอยู่ใกล้กัน
อันนี้ขึ้นหัวข้ออะไรดี
คนเกิดเจ็ดวันปกติเลยใช่
คนเกิดคนเกิดทั้งเจ็ดวัน
ใช่
ไงวะ
TikTok ของอาจารย์มีคนตามเท่าไหร่
แสนกว่าแต่ไม่ค่อยได้ทำหรอก
อุ้ย เยอะมากเลย
ทำ TikTok ทำไม่ถึง สิบ
อืม
ทำแค่สามสี่ครั้งเองมั้ง
อืม
ดวง ดูดวง คน ไอ้เหี้ย ทั้งเจ็ดวัน ได้ไหมเนี่ย
เอออันนี้ได้ได้เต็มเต็มเนี่ยสองคน
อันนี้มันต้องได้สองคนนะได้ไหม
อันนี้ได้ อันนี้ก็ได้
อันนี้ได้ไหม
ได้มันไม่ได้เต็มขนาดนั้นหรอกไม่เป็นไรหรอก
เริ่มเลย
เออโอ้โหแม่งหลอกลวงไม่ได้
อนุญาต ไม่ได้อ่านด้วยอนุญาตอย่างเดียวเลย เอาเลย
โอ้โหแสนกว่าคนโอ้เยอะมากนะ
ไลฟ์
หรือว่ามันจะวางอย่างนี้ป่ะไม่ไม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้มันล็อกไว้เลยอ่ะ
อืม
ได้วะ ด้านนั้น
อืม
เห็นหน้าปะเนี่ย
เห็นได้เนี่ย
ฮะ
ผมต้องนั่งอย่างนี้
นั่นไง
นี่ไง
เออไกลหน่อย
อ่าได้อยู่
เออ มาแล้วคนมาเกือบล้านคนละ โอ้ยเฮีย
แต่ลองเข้า YouTube พี่ดิมีมีปะ
YouTube พี่
เออลองเข้านะพี่อันนี้พี่ลอง
ช่องชื่ออะไรลืม
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เดินตามดวง โดยอาจารย์นันทพัฒน์บัณฑิต
มีความลืม
นี่ นี่มันซ้อมหรือยังไงเนี่ย
ของของอาจารย์เนี่ยมีคนดูสองคนแล้ว
อ้าวสวัสดีเลยไหม
สวัสดีเลยสวัสดีเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมอาจารย์นัน
เหมือนเดิมครับ
ไม่ได้เสียบไมค์นะวันเนี้ย
ชัดอยู่ชัดอยู่
ชัดไหม
ชัดอยู่แต่วันนี้มาสักครึ่งชั่วโมง มามาพูดถึงคนเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ อ่า มาสักครึ่งชั่วโมง
จันทร์วันอาทิตย์เริ่มจากวันอะไรก่อนดีอาจารย์นัน
อ่าเริ่มจากวันจันทร์เลยวันจันทร์
วันจันทร์เลยอ่ะเดี๋ยวได้ปากกามาก่อน
ใช่เพราะวันนี้เรามีเวลาน้อยเดี๋ยวต้องคราวหน้าขยับเวลานะครับอาจจะเป็น ทุ่มสี่สิบห้าหรือว่าทุ่มครึ่งแบบนี้นะครับแต่ว่าเราตั้งไว้ที่สองทุ่มถึงสามทุ่ม ขยับลงมานิดนึงนะครับพอดีว่ามีธุระอ้าวนี่มีแฟนคลับอาจารย์มาแล้ว
นะ
นี่ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้โห
สวัสดีท่านอาจารย์อุ้ยทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะ ตอนนี้หมอดูเป็นข่าวเลยต้องระวังนะเนี่ย
นะ
เออต้องระวังหน่อยนะ
ไม่จริงๆอ่ะถ้าเรามองลึกๆจริงๆเขาไม่ได้ว่าหมอดูนะ
อ่าเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาว่าคนที่ทำผิดมากกว่า
เขาว่าหมอผี อ่าใช่
คนที่ไปหลอกลวงอะไรเงี้ยก็ดีซะอีกก็สร้างสังคมใหม่ให้กับเรา
อืม ถูก
ให้มันเดินตามแผนตามหลักครูอ่ะเขาเรียกว่าหลักครูนะครับ
ถูก ถูก อาจารย์นันเคยไปเข้าเข้าลงองค์ทรงอะไรหรือเปล่าเนี่ยไป
ไม่มีผมทำไม่เป็น
แก้ได้ไหม
ไม่มี ผมแก้อย่างเดียว
<laughs> แก้ไม่ได้ แก้อะไรแก้ผ้าเออดี
แค่ผ้าอาบน้ำ อาบน้ำส่วนตัวอันนี้ได้
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันจากคนที่เกิดในวัน
อืม จันทร์วันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์ต้องเตือนวันจันทร์
เตือนเลยเหรอ
ต้องเตือนต้องเตือนวันจันทร์ณช่วงนี้สัปดาห์นี้นะ
โอเค อืม
เพราะเราเจอกันสัปดาห์ละครั้งเราก็ใช้คำว่าสัปดาห์นี้ นะครับเพราะเราเจอกันสัปดาห์ละครั้งคือตอนเนี้ย
อ่า
อ่ะคนกับวันจันทร์ฟังเลยแล้วเดี๋ยวใครฟังไม่ทันเดี๋ยวไปกอฟังเอาในภาษารุ่นเก่าเลยกอฟังเอานะครับหรือไปย้อนฟังเอานะฮะ
อ่า
ใช่คนเกิดวันจันทร์ก็ ตัวแทนของดาวจันทร์เนี่ยถ้าเป็นภาษาโหรก็เรียกว่าดาวพระเกต ดาวพระเกตตอนนี้มันเดินย้อนสอนนะครับมันมาอยู่ที่ภพมรณะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้ต้องตระหนักรู้ไว้สามอย่างเลยสำคัญที่สุดเลยหนึ่งอาการเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่ามีธุระจะต้องเดินทางตลอดยุ่งตลอดเวลาเลยนี่คนเกิดวันจันทร์นะครับ สองเลยคนเกิดวันจันทร์ระวังสิ่งของหายเพราะว่ามันอยู่ภพมรณะตัวเองไปอยู่ภพมรณะนะครับแปลว่าของหายของเสียของเสื่อมนะครับไล่มาตั้งแต่เสียก็ท้องเสียเสื่อมก็หมายความว่าร่างกายมันเสื่อมลงเพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองดีๆนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นเรื่องของความเสียหายณช่วงสัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์มีโอกาสมีสิทธิ์เป็นได้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะดาวส่วนตัวคือดาวพระเกตเดินอยู่ภพที่ชื่อว่ามรณะ มรณะแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายของหาย คำว่ามรณะนะครับมรณะหรือมรณังนี่ก็ต้องระวังนะครับคนเกิดวันจันทร์นะช่วงนี้อ่ะ เป็นแบบนี้เลย
แต่แต่เราก็ เอ่อคนเกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่จะต้องระวังเรื่องอะไรอาจารย์นัน
คนเกิดวันจันทร์เนี่ย
ถ้าถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพอ่าวันเนี้ยเจ็บป่วยอ่ะแน่ๆมาแล้ว
ฮะ คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังเรื่อง ไขถ้าถ้าไล่อายุอ่ะถ้าไล่อายุมาสมมุติเราไล่มาตั้งแต่อายุเยอะจนเด็กอะนะอายุเยอะก็ต้องระวังเรื่องไขข้อเรื่องกระดูก
อ่า
นะครับถ้าเป็นวัยรุ่นทั่วไปก็ระวังเรื่องฟัน
เรื่องฟัน
เรื่องฟันถ้าเป็นวัยรุ่นอยู่ในยุคที่วัยรุ่นจริงๆประมาณสักสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเนี่ยต้องระวังเรื่องการขับขี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์
อ่า
นะครับแล้วก็ระวังสิ่งของประจำตัวหายอย่างเช่นสิ่งของประจำตัวของพระจันทร์น่ะช่วงนี้ถ้าจะหายมีรถโทรศัพท์
รถหาย
ของใช้ส่วนตัวใช่ต้องระวัง
รถหายเลยเหรอ
รถรถ
โอ้ยตายแล้ว
เน้นรถเน้นที่รถมอเตอร์ไซค์ด้วย
มอไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์ต้องระวังโอ้ยี่ห้อนี้ไม่รู้
ยี่ห้อ ได้ทุกยี่ห้อ
ได้ทุกยี่ห้อ
เออ
ใครใช้มอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ต้องระวังระวังรถหายกับระวังสุขภาพเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่รถก็แปลว่าขึ้นรถแล้วอาจจะมีอุบัติเหตุทำให้จะต้องเจ็บไข้หรือป่วยไปโรงพยาบาลได้แบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นรถก็
อ่า
ถ้าจะแบบว่าปัญญาอ่อนเลยนะก็แปลว่าขึ้นรถอย่าเปิดประตูไว้ยุงมันเข้ามา
อืม
ในเมื่อดวงคนวันจันทร์มันจะซวยอ่ะแม้ว่ายุงมันเข้ามาในรถมันกัดเราก็ป่วยได้เป็นไข้ได้
อ่า ป่วยได้
เวลาคนมันซวยอ่ะ
ใช่
แต่เวลาคนไม่ซวยนะโดนยิงยุงรุมสิบตัวกัดก็ไม่เป็นไร
เหรอ
อันนี้เอาแบบปัญญาอ่อนเลยใช่แต่เอาแบบที่แข็งแรงเลยคือว่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับ
เออมันจริงนะ อ่า โอ้อันนี้วันจันทร์ก็ไม่ก็แล้ว
นี่วันจันทร์ สามเรื่องใหญ่ๆ
มันมีเรื่องดีมั้งไหมเนี่ยเอาไอ้วันจันทร์เนี่ยอาจารย์นั้น
วันจันทร์มีเรื่องดีตรงที่ว่าถ้าท่านไปเกี่ยวข้องกับพวก อันนี้สำหรับความเชื่อนะสำหรับคนที่เชื่อใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสายสวดมนต์สายสมาธิกรรมฐานช่วงนี้ดีมาก
อ่า อ่า
เพราะคนเกิดวันจันทร์เข้าไปอยู่จุดที่เรียกว่ามรณะแปลว่าความเป็นความตายผีสางเทวดานางไม้แบบเนี้ย
อ่า
ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้แบบเต็มตัวเต็มตีนในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่า work มาก
work
work มาก work มากเขาเรียกว่าทำบุญแล้วได้ผล
ก็แต่ แต่อาจารย์เบียร์ไม่ทำพิธีพรุ่งนี้นะ
มันต้องแยกเลยสติสติ
เอาเป็นว่า
มันก็ต้องแยก
ถ้ามองในมุมทั้งหมดนะ
อ่า
เรื่องเงิน
อย่าไปเสียเงินแบบที่มันปัญญาอ่อนอ่ะ
อ่าถ้าสรุปจริงๆอ่ะสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดหมายความว่าเขาไม่อยากให้คนที่
ครับ
คนที่พอมันมันมันดวงไม่ค่อยดีอะจิตพอจิตมันตกกำลังไม่มี
ใช่
หมออ่าเขาเรียกหมอผีพูดอะไรเชื่อหมด
มันก็ไปโดนมิจฉาชีพหลอก
อ่า
ไม่ต้องใช้คำว่าหมอดูก็ได้นะครับใช้ว่ามิจฉาชีพอย่างอื่นก็ได้ก็โดนได้หมดอะเวลาสติมันหลุดนะครับ
อ่า ถูก
มีมีแต่สิ่งเดียวคือว่าถ้าท่านมีหลักไว้อะเขาบอกว่าสวดมนต์แล้วดีสมมุตินะ
อืม
ถ้าท่านฟังเนี่ยอาจารย์เบียร์เขาก็บอกว่าไม่ได้ห้ามสวดมนต์นะเขาบอกว่าใช้สติในการสวดแต่ไม่ใช่ว่าไปสวดแล้วแบบ
ถูก
ลืมผัวลืมเมียลืมลูกลืมเต้ามันมันก็เกินไปอะ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ไม่มีทาง
อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยเขาก็ห้ามแต่จริงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกฟังดูก็รู้นะครับเขาไม่ได้ว่าอะไรไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจถึงขนาดที่ว่าห้ามทำอะไรเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีทาง เออ เออ
แล้วบางมุมอาจารย์เบียร์เขาก็พูดเล่นเขาก็มีความฮาของเขาอะไรเงี้ยอย่างเช่นผัดกะเพราใส่น้ำปลาหรือเปล่าใส่มะนาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็
ใช่ใช่ เออ
มันก็ตลกไปแหละ
อืม
ไม่ต้องไปคิดมากหรอก
ใช่
ทุกอย่างมันมีหลักของมันนะครับมีหลักของมันอยู่
อืม เอาเป็นว่าเรื่องการเงินก็ถือว่าโอเคไหมวันจันทร์
คนวันจันทร์ระวังทุกอย่างเลยคือคนวันจันทร์สัปดาห์นี้ถือว่าด้อยพอสมควร ถือว่าตัวเองตกสุดๆเลยนะครับ
สัปดาห์ไหนสัปดาห์นี้
สัปดาห์เนี้ยตั้งแต่วัน จริงๆเนี่ย
พฤหัส
ถ้าจะพูดสัก สักสามวันน่ะมันจะออกฤทธิ์ออกเดชประมาณ สามสี่ วันนี่แหละที่ที่เราพูดกันทั้งหมดนะสามอย่างเอ่อเจ็บไข้ได้ป่วยระวังของหายเนี่ยต้องระวังอยู่ในช่วงสามวัน
อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะให้พูดแบบให้เป็นระยะยาวเลยก็เจ็ดวัน
อ่า
ระวังไปเจ็ดวันก็ได้นะครับ เพราะดาวดวงนี้มันจะอยู่ทั้งหมดประมาณสองเดือนเลย
อืม
ดาวพระเกตเนี่ยอยู่สองเดือนนะครับแต่ว่าเวลามันทำงานเนี่ยองศาของดาวหลักโหราศาสตร์ไทยเราเรียกว่าองศาดาวมันจะเปลี่ยนไปตามภพภูมิไปเรื่อยๆอ่ะอย่างสัปดาห์นี้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของหงของหายใช่ไหม
อืม
พอสัปดาห์หน้าจะไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยต้องเสียเงินเสียเพราะอะไรเสียเพราะพาผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลซื้อของให้ผู้ใหญ่แบบนี้ไง
อ๋อ
แต่สัปดาห์นี้เสียเรื่องของตัวเองตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยตัวเองระวังจะทำของหายแบบนี้
อืม
สัปดาห์นี้เป็นแบบนี้คนเกิดวันจันทร์นะครับ
โอเควันจันทร์อ่ะถือว่าโอเคไม่สนใจว่าจะเกิดในราศีไหน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่สนใจก็คือวันจันทร์
จริงๆเวลาเราเช็คดวงของคนเกิดทุกวันเนี่ยเราเช็คจากสิบสองราศีอยู่แล้วเขาเรียกว่าดาวประจำตัวของทุกคนอ่ะมันจะวิ่งตามองศาดาวไปประจำราศีนั้นอย่างวันเนี้ยที่เราพูดถึงเนี่ยองศาของคนเกิดวันจันทร์น่ะมันไปอยู่ภพมรณะหรือว่าราศีพิจิก
อืม อืม
พออีก สามสี่ วันมันก็ไปอยู่ราศีธนูแล้วแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนเรื่อยใช่เปลี่ยนไปเรื่อย
อ่า ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแล้วหนีไปแล้วก็ไปมังกรอีก
ใช่เดี๋ยวมันก็วิ่งไปตามเขาเรียกว่าองศาดาวหรือว่าองศาบนท้องฟ้ามันจะวิ่งไปเหมือนกับเหมือนกับวันเนี้ยดาวเนี้ยมุ่งไปสู่กลุ่มดาว
อ่า
เอ่อกลุ่มดาวปูกลุ่มดาวมังกรแบบเนี้ยมันก็จะผ่านเรื่องราวของความหมายของกลุ่มดาวนั้นๆมากระแทกตัวเรากระแทกดวงเรา มันคล้ายๆกับพระจันทร์เต็มดวงอ่ะแล้วมันก็ดึงดูดน้ำเจ้าพระยา
อ่า น้ำ อ่า
เรื่องมีแค่นี้
มันก็ มันคือจังหวะแหละ
มันคือจังหวะใช่
แต่ละวันทุกคนทำกิจกรรมไม่เหมือนเดิมหรอก
ไม่เหมือนเดิมหรอก
ไม่เหมือนขี้เยี่ยวนี่แม่งกับคนละเวลาแล้ว
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือน
เพราะฉะนั้นการดูดวงชะตามันหมายความว่าเราก็แค่ระวัง
แค่ระวัง
ตรงนี้เอ้ยอาจารย์นันกับอาจารย์เทพบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลงทุนนะ
ใช่ครับ
ก็อย่าเพิ่งลงทุน
ระวังแบบแบบมีสติ
อ่า อาจารย์คนนี้คือใครคะไม่รู้นะเลยอาจารย์นัน
ผมชื่ออาจารย์นันทพัทธ์บัณฑิตนะครับเป็นนักโหราศาสตร์ไทยมาประมาณยี่สิบสองปีปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ดปีก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานด้านโหราศาสตร์ไทยมาอายุอานามก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่น้อยไปก็ถือว่าก็โอเคนะสำหรับอายุห้าสิบเอ็ดปีกับการเป็นนักพยากรณ์นะครับ
ไม่น้อยนะ อ่า
ก็แนะนำตัวประมาณนี้นะครับ
เราก็คือนักเราไม่สามารถที่จะฮีมอยฮีมอยฮีมอยพ่วงแล้วรวยไม่นะ
ไม่ไม่มีเรามีหลักของเรา
ไม่มีนะ อ่า
เรามีหลักครูของเรานะครับ
อ่าอ่า
อ่า
โอเค
อาจารย์คนนี้คือใครครับไม่รู้จักเลยค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำเรียบร้อยทักทายกลับมาด้วยนะ
อ่าคุณจริยานะคุณจริยาคุณ
ค่ะ
บำเพ็ญ คุณวิภาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีหมดเลยนะทั่วโลก
ค่ะ สวัสดีหมดเลยทั่วโลกอันนี้ทั่วโลกเลยนะ
อ่า แล้ว ก็ ใครที่อยากจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์แบบดวงดาว
ครับ
ก็เข้าไปที่ช่องอาจารย์นันทพัทธ์
เดินตามดวงกับอาจารย์นันทพัทธ์บัณฑิต
สอนไหม
เดินสอน
สอนไหม
ทั้งสอนทั้งดูปกติเลยครับเป็นปกติแต่ว่าเน้นสอนมากกว่าเรื่องดูนี่ดูอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงปีนี้เน้นสอนสอนอ่านดวงสอนดูดวงแบบนี้นะครับ
อ่า เน้นสอนด้วย เออ
ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ไพ่ยิปซีประมาณนี้นะครับ
โอ้
แนะนำตัวเรียบร้อยแนะนำตัวกลับมาด้วยนะจ๊ะ
อ่าแนะนำตัวกลับมาด้วย
รู้จักกันแล้วนะ
อันนี้วันจันทร์ไปแล้ววันอังคาร
ไปแล้วอ่าวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารช่วงนี้นะครับถือว่าดวงโอเคมากนะครับอยู่ในโหมดในโหมดของเอ่อการเงินในเรื่องของการเงินนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารณช่วงนี้
วันอังคาร
ท่านหาเงินท่านขยันหาเงินท่านออกจากบ้าน วิ่งไปหาเงินคิดถึงเรื่องผลกำไรถือว่าท่านจะประสบความสำเร็จในช่วงของวีคนี้สัปดาห์นี้
โอ้ย
อ่าขยายเลย
รวย อ่ะต่อจานนั้น
ถือว่าดีมากนะครับ แต่ว่าคนเกิดวันอังคารหรือดาวพระอังคารประจำตัวท่านเนี่ยพระอังคารเนี่ยมันต้องบู๊ ต้องลุยต้องสู้ต้องบุกบั่นฝ่าฟัน
จานนั้นปวดตรงขี้แบบแป๊บนึง <laughs> จานนั้นอยู่คนเดียวก่อน
มันไม่ได้สบาย อย่ามานะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อาดูให้ต่อเลยนะครับอาจารย์ไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ นะ รถยังไม่หายเลยแต่กุญแจหายแล้ว ก็เป็นเรื่องของหายเป็นเรื่องของการจะต้องระวังเป็นเรื่องของการที่ต้องรักษานะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็ตามนั้นเลยนะครับคงจะพูดอะไรละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเวลาวันนี้มันน้อยเหลือเกินนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารก็ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ตามมาด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับอะไรโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับระบบขับถ่ายทั้งหมดมีแค่นี้เองนะครับคนเกิดวันอังคารระบบขับถ่ายทั้งหมด แค่นี้นะครับแต่ว่า ด้านดีของเกิดวันจันทร์เนี่ยคนเอ้ยขอโทษด้านดีของคนเกิดวันอังคารเยอะกว่าด้านเสียนะครับก็คือในเรื่องของการขยันหาเงินในเรื่องของการที่จะมองหารายได้ต่างๆแต่อย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจคนเกิดวันอังคารจะต้องขยันออกจากบ้านและภาคเพียรเท่านั้นสบายสบายแบบชาวบ้านเขาไม่มีนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะครับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารมีโอกาสได้ทำงานเมืองนอกบ้างไหมอันนี้เป็นเรื่องของดวงชะตาท่านจะต้องไปผูกดวงนะครับว่าท่านมีดวงเกี่ยวกับเมืองนอกเมืองนาหรือเปล่าท่านถึงจะได้ไปนะครับแต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าพระอังคารขยันแล้วรวยขยันแล้วดีประเด็นมีแค่นี้นะครับประเด็นมีแค่นี้นะ อ่าต่อไป
อืม
ต่อไปนะครับอ่ะ
จันนั้นไปทำงานทันเปล่าเนี่ย
ก็ก็เดี๋ยวหมดนี้ก็ไปแล้ว
เออไม่ต้องรีบนะ
อ่าดูเลยครับช้าๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันใหม่
เออ ซ่อนไพ่อย่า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 ซ่อนไพ่นะอย่าซ่อนไพ่
ไม่ซ่อนไม่มีซ่อน
อาจารย์บอกอย่างหนึ่งนะไอตอนทำคลิปแบบไม่ได้ซ่อนไพ่นะก็คืออย่างเงี้ยแต่ขี้เกียจมันจะดึงทีละอันไง
อ่า เตรียมไว้ก่อน
เออเตรียมไว้ก่อนก็แล้วก็ดึงมา
ทำนายไว้ ต่อไปนะครับ คนเกิดวัน
อ้าว
ศุกร์
อ้าววันศุกร์วันศุกร์
คนเกิดวันศุกร์นะครับ
ความรักเลิศแล้วความรักได้แล้ว
นี่นี่หมูคุณคุณหมูเขาที่แล้วเนี่ยซีเซลเรา
คราวนี้เหลือเหลือ
เขาบอกฮ่าฮ่าหน้าตาดีค่ะ
<laughs>
พี่ตุ้ยนะอันนี้พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
อันนี้พี่หนุ่ย
เฮ้ยมันร้องเพลงอะไรวะจันนั้น
ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะ
สองใจไง
สองใจใช่ไหม
เธอรักเขาหรือเธอรักฉันเอออย่างงี้เดี๋ยวเขาหน้าร้อยฟัง
อ้าวต่อไปครับ
มัน
คนเกิดวัน
คนเกิดวัน
ศุกร์อืม
ศุกร์นะคะ ในโหมดของคนที่ทำงานเนาะ จะทำงานค้าขายงานประจำนะคะ ระวังข้อขัดแย้ง
อ่า
ในที่ทำงานหรืองานเยอะทำงานหามรุ่งหามค่ำ
อ่า
แต่ให้ระวังการขัดแย้งซะมากกว่านะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ ระวังปากเสียงค่ะ
โอ้โหไปละ
โอเค
โอเค
อย่าปากเสียงนะ
วันศุกร์ถ้าเป็นเรื่องดวงดาวเขาเรียกว่าความรักมันจะมีความเกี่ยวโยง
ใช่
แต่ถ้าเป็นงานอันเนี้ย
รักชุลมุน
อ่ารักชุลมุนแต่ก็ระวังเรื่องของงานขัดแย้ง
อ่าฮะ
เขาไม่ชอบขี้หน้าเรา
อืม
หรือว่าการถูกเอาเปรียบได้ไหม
ได้ทั้งหมดค่ะที่เกิดใช่
ก็คือความขัดแย้ง
ที่เกิดความขัดแย้งขึ้น
โอเคโอ้เลิศขัดแย้งดิเขย่าหน่อยดี
โอเค
อ่ะ
ต่อไปคนเกิดวันอะไรครับวันเสาร์วันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์นะดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรจับมาปุ๊บได้ไพ่ใบนี้ครับ
วันเสาร์ โอ้โห อืม
เหนื่อยนะคะ ไพ่ใบนี้ ให้ระวังคนเกิดวันเสาร์ จะต้องเหนื่อยมากกว่าปกติที่เคยเป็นในด้าน การงาน
อ่า
ไม่ขึ้นไพ่เหรียญ แต่ขอทายว่าการเงินด้วย
อืมก็คือเหนื่อยสองอย่างเลย
อืม
ทำแล้วไม่ได้ดั่งใจว่างั้นเถอะ
มันไม่ได้ตามเป้าที่คาดไว้มากกว่า
อืมถึงจะมีเงินเข้ามาก็จะต้องมีเรื่อง
จ่ายเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องเก็บ
เฮ้ยอาจารย์ อ่ะ
ดีมากๆนะครับอ่ะต่อไป
อ่ะก็ถือ
สำหรับคนเกิดวันอะไรอาทิตย์
อาทิตย์
อ่าอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะ
อาทิตย์เนี่ยผู้ใหญ่ป่วย
อ่าแล้วเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวฟังอาจารย์ต่อ
แต่คราวนี้ ฟังอาจารย์เรื่องอะไรอ่ะ
อ่าอาจารย์ต่อไหม
ไม่ต่อแล้วก็ดูไปแล้ว
อันนี้ผมมีไอเดียอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าชอบฟังอาจารย์เทพทุกคลิปพอมาจัดเป็นคู่แบบนี้สนุกไปอีกค่ะ
อืม
ผมก็เลยมีไอเดียว่านอกจากจะไลฟ์สดกับอาจารย์เทพแล้วเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะขับรถมาหาอาจารย์เทพที่บ้าน
อ่า
แล้วก็อัดวิดีโอเหมือนทุกครั้งที่อาจารย์อัดนะแต่ว่าเดี๋ยวผมมาร่วมพยากรณ์ด้วยในบางคลิป
อ่านี่ก็ดีสิ
จะได้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีคำพยากรณ์ที่มันอาจจะมีความแตกต่างมากขึ้นไปโดยเอาหลักวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า หลากเข้าไปอีก
ยิปซีและโหราศาสตร์ไทยเอามาแปะร่วมกัน
อ่า มิเอ้ยแล้วพวกเราใช่แล้วพวกเราไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหมเนี่ย
ก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูหน้าดูตาไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับใช่ใช่
อ่าหน้าตาดีเออ
โอเคครับคนเกิดวันอาทิตย์
นะ
ช่วงนี้นะคะ น่าจะ เก็บตัว
เก็บตัว
ค่อนข้างเก็บตัว เบื่อหน่ายกับโลก เบื่อ เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างรอบตัวของตัวเอง
อ่า
ค่ะ ระวังการเป็นซึมเศร้า
ไม่มี energy
ในในบางคน ใช่
ไม่มีพลังงาน
ใช่
โอ้โหวันอาทิตย์พ่อป่วยด้วยนะแล้วก็ระวังเรื่องของเขาเรียกว่ากำลังใจของเราเอง
อืม
นะพอเราไม่มีกำลังใจอ่ะทุกอย่างแม่งไปหมดร่างกายก็ไปหมด
ใช่
หำเหอะแม่งเหี่ยวหมดเลยอาจารย์
ใช่ โอ้อันนี้ก็
จริงไหม
อันนี้ไม่รู้
โดนเมียด่าเนี่ยไอ้เหี้ยสุดเลยนะ
อันนี้ไม่รู้นะ
มันสุดใจมันสุดนะอืม
เพราะพอดีว่าไม่มีเมีย
<laughs> ไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็เลยไม่รู้ <laughs> เอายังไม่จบ
เฮ้ย พูดเล่นพูดจริงวะเนี่ย
<laughs> อาจารย์มากลับมาก่อน
อ่ะ
ยังไม่จบตายแล้ว เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์รอชมค่ะ อ่าได้เลยคุณเชอร์ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเข้าไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อเดินตามดวงโดยอาจารย์นันทพัฒน์บัณฑิตนะครับ แล้วก็แล้วก็ช่อง TikTok ก็เอ่อเดินตามดวงเหมือนกันนะครับ เดินตามดวงเหมือนกัน อาจารย์ อาจารย์นันทพัฒน์บัณฑิตเหมือนกันนะครับ ลองดูลองดูอ้าวต่อไป
นะอาจารย์เทพ อ่ะห้าเหรียญ
วันไหนอะ
คนเกิดวันพุธกลางคืน
พุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ ให้ระวังเรื่องการเงินเช่นกันนะคะ
อ่าห้าเหรียญชัดอยู่แล้ว
และให้ระวังเรื่องเอกสารการค้ำประกันสัญญาต่างๆ ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ จะเกิดเป็นหนี้สินนะ
อ่าพุธกลางคืน
ห้ามช่วยใครเรื่องเงินนะคะ
อืม
โอเคก็ถือว่า ครบถ้วนไหมอาจารย์
ครบครับครบสำหรับที่ผมจะ
เฮ้ย
บริหารเวลาให้มันได้ครบสักเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย
โอเค คราวนี้
สักสามทุ่มสิบห้าพอดี
อาจารย์ อย่าเพิ่งไปไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่
อ้าว เอานี่เลยนี่เลย
เดี๋ยวก่อนนะนะ
อ่านี่อ่านี่นี่
สามตัวจากไอ้ไข่นะ
ครับ
อันนี้คนเกิดนะไม่เกี่ยวกับราศีนะราศีนี่ไปแล้วอ่าเก็บถุงพลาสติกเลยวะเนี่ย โอ้โหลูกสาวนี่ว่า
เออของพี่บ๊อบ
อ้าวเราไว้ป๊อปอ่ะ
อือ
สามตัว นะอันนี้ใบแรกใช่ไหมไปสลับกันเอาเองนะ อาจารย์นันนี่ไงโอ้โหให้ของเล่นได้
เออดีอ่ะ
อ๋ออ่าไง
ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
อ่า อ่าก็ได้ มันจะมาด่าดิไอ้ไข่เนี่ยไอ้ไข่ของแท้เลยไม่ใช่ไอ้ไข่กะโหลกกะลา หนึ่งนะ ห้า เจ็ด
โอ้สาธุ
โอ้โหเอาไปสลับกัน อ่ะเขาเรียกว่าดวงใครดวงมันนะ
อ่า
ดวงใครดวงมัน
อ่ะทีนี้จะมาอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะครับ เดือนนี้เป็นวันเดือนเดือนเกิดของผมที่อายุครบ ห้าสิบเอ็ด ปีเข้า ห้าสิบสอง ปีนะครับ ผมได้กินเจ เก้า วันอย่างที่สุด รักษาที่สุดดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ไม่ให้บกพร่องเลยนะครับ แล้วก็ผมไม่ทำบุญลงศพ แล้วก็ทำบุญ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลือกมังกรนะครับ เลขที่ได้มาเนี่ย อันนี้ไม่ได้บอกหวยนะครับ ผมเล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมได้เลขอะไรนะครับ ไม่ได้เกี่ยวเลย
เลขอะไรอาจารย์
ผมได้ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง
มันเยอะจังอะ
เอาก็มันเขียนมันเขียน
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่รู้มันเขียนมาตามนี้ มันเขียนว่า หนึ่งศูนย์แปดห้าสี่สอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจำกันไม่ทันอะไรนะ
ผมก็เลยไล่ซื้อเอาแหละว่าใครจะซื้ออะไรก็ซื้อ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องของการกินเจครบเก้าวันด้วยนะครับ แล้วก็ไปทำบุญลงศพด้วย แล้วก็ทำบุญเปลือกมังกรด้วยนะครับ เออไม่ใช่เปลือกอะไรนะ หนังมังกรอ่ะที่เขาเรียกอะไรแต่ผมอาจจะพูดไม่ค่อย
อ่าหนังมังกร แก้วมังกร
แก้ถูกอะไรสักอย่างนะครับ
อ่า
เกศมังกร ผมไปทำบุญเกตมังกรมาแล้วก็ได้เลขนี้มา
เออ
ใจอ่ะงวดนี้ชอบเลขสี่สอง หรือว่าห้าหนึ่งห้าสองนี่แหละแต่เผอิญว่า ใจเราอ่ะอยากได้เลขสี่สองเพราะเลขมันน่ารักเลขมันสวยสี่สองนะดาวคู่มิตรดาวคู่เสน่ห์แล้วว่าไอ้ไอ้บัตรที่เราจับได้ทำบุญเนี่ยมันจะเป็นสี่สองพอดี
อืม เนอะ
ก็เลยพูดให้ฟังไม่ได้ให้หวยนะครับแต่พูดให้ฟังก่อนที่จะไปจากไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับตั้งแต่ทุ่มครึ่งหรือว่าอาจจะเป็นสองทุ่มตรง
อ่า
เป็นต้นไปวันนี้ผมจะดูเรื่องรถติดดูเรื่องการเดินทางไปทำงานต่อว่ามันมันจะโอเคหรือเปล่าเราถึงจะรู้เวลาแน่นอนเพราะเชื่อว่าตอนนี้มีคนติดตาม แค่ดูไลฟ์สดตอนนี้เป็นร้อย
เป็นร้อย
เชื่อว่าเดี๋ยวดูย้อนหลังอีกเป็นร้อยเพราะฉะนั้นการไลฟ์ครั้งนี้กับการกลับมาทำคลิปร่วมกับอาจารย์เทพผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆติดติดตามแล้วก็ติดใจนะครับ
เป็นร้อย อ่า
น่าจะเจอครั้งต่อไปได้
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับไปก่อนนะ
ไปแล้วไป
รีบมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านถูกหวยนะครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวก่อนเขาเนี้ยอันนี้แหละ แปะ แต่อันเนี้ยปิดไงวะอาจารย์